สวัสดีจ้า ช่องยายไหม Official ครับพี่น้องครับโดยปาโกสตูดิโอบันทาครับแอดมินให้ยายไหมครับพี่น้องครับ การเดินทางกำลังจะเริ่มขึ้นครับเริ่มขึ้นมาได้แล้วประมาณสี่สิบโลครับตอนนี้คุณยายไหมกำลังหาน้ำครับ ยายไหมหาน้ำครับเติมรถครับกรอกน้ำหน้าที่ของแอดรถครับ พ่อใหญ่โกก็เลยอาสาเป็นแอดมินให้เราหวัดดีจ้ายาย
สวัสดีจ้า ใช่
กรอกน้ำไปกินบ่ครับ
บอกได้ไปเติมรถค่ะ
ปาด
บ่ได้ค่ะเดี๋ยวรถบ่มีน้ำเติม
เดี๋ยวน้ำรถเจ้ากินทั้งน้ำกินทั้งน้ำมัน
แม่น
ปาดแล้วกินข้าวบ่น้ำกินข้าวบ่อ้อรถกินข้าวบ่
เติมหมดน้ำ บ่
มีแต่โซเฟอร์
มีแต่โซเฟอร์กับเด็กรถ
กับเด็กรถกินบ่
<laughs> ค่ะ
โอ้ โอ้ยมันคือมาส่งไล่อำทายแท้เนาะไม่ไล่กับแก่โอ้ยพ่อใหญ่โกคือสั่งแท้
วันนี้อากาศหนาว
นะ ส่งไล่แนวนี้พ่อใหญ่โกคือสั่งแท้เนาะ โอ้ น่ะเห็นบ่ เอา พี่น้อง จอดปั๊มครับทีมงาน หมอลำเพื่อนเงินล้านพี่น้องจอดปั๊มครับให้ลูกๆเพิ่นเข้าห้องน้ำครับ ซื้อเขาซื้อ
เรียบร้อย
ซื้อน้ำซื้อเขาเขาเซเว่นบ่ลูกๆเขาเซเว่นบ่
แม่ลูกพวกเขาเซเว่นค่ะพี่น้อง
อ๋อมื้อนี้ยายไม่สิไปไส
วันนี้ยายไม่สิไป
เคิดเอาเคิดเคิด
อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะ
บ่
แมน
ไปจังใดไปแนวใดไปแนวใด
ไปพักแรม ก็
ไปเรียนหรือไปนอนหรือไปจังไหนไปแนวใด
ไปพักแรมค่ะไปพักแรมหนึ่งคืน
มันสิเว้าพักแรมให้กับลูกเสือหลายโอ้ย
เอ้าไปนอนคืนหนึ่งว่างงานมื้อนี้
ว่างงานมันบ่แม่นว่างงานนี่
เพื่อที่สิได้ทำการแสดง
วันนี้เป็นวันเดินทาง
วันเดินทาง
โอ้มาแล้วรถอาจารย์นักดนตรี
วันเดินทางค่ะมื้อนี้
เอาเนี่ย จอดหันผู้ดีที่แรกพ่อใหญ่โกว่าสิจอดหันเกรงใจเจ้าของปั๊มเพิ่น ก็เลยมาจอดนี่ มองนี่ก็เกรงใจเจ้าของปั๊มคือกันล่ะ
ก็เลยจอดนี่บ่
ก็เลยจอดนี่
ขนาดเกรงใจ
เอออืมไปจังใดสิไปเอาหยังมาให้พ่อใหญ่โกกิน
คือบ่เกรงใจ พยายโกได้สมต้นแล้ว
นะ แน่เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มกับกาแฟก็มีแล้ว
ฮะ
เหลือขนมปัง
กาแฟแนวใด
กาแฟ ไม่มีน้ำตาล
โอ้สิหวานมาเนาะ
โอ้ไปเอาเบนไปเอาไม้กันเด้อขออนุญาตพี่น้องค่ะ
บ่บ่เอาโทรศัพท์ไปนำบ่ยายถ่ายลูกๆเซเว่นคือมาสั่นหนาว่าให้เขาพัดลมแถวโอ้ยคันมีคนถือกล่องให้มันจังจันทีละพี่น้อง มา พาพี่น้อง บุกเซเว่น พี่จอดที่พี่สองคันพี่น้อง เว้ยรถหมอลำ รถหมอลำมาแล้วพี่น้องบุกเซเว่นบุกเซเว่น โอ้ย เป็นไงไม่ส่งไล่อำทายส่งไล่กับแก่ ครับพี่น้องเอา อัปเดตสถานการณ์การเดินทางวันนี้สามร้อยกว่ากิโลพี่น้องครับอำเภอโคกสูงครับจังหวัดสระแก้วครับพี่น้องครับ เดินทางไปงานนี้คืนนี้ ไม่มีการแสดงเป็นวันเดินทางครับสามร้อยกิโลครับ สามร้อยกิโลครับเวทีตั้งบ่ทัน เอาแนวใดมานี่ผู้สาวผู้ใดนี่ ฮะมาแนวใดนี่ ฮะ มารถหยัง มารถหยัง ป้าดเหมาแท็กซี่มาจากชัยภูมิแน่นอนเลยวะมาลงแสมาลงรถบขสแส
ออกออกมามาของสายไฟอ่ะอยู่ก็มาควันอ่ะเราได้ปลดสายไฟได้เหรอ
โอ้คันอื่นเขาบอกของ
อ๋อแม่มันยืนตื้อหน้ารถว่าได้สายไฟอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ของเจ้ามันของแล้วก็บอกหมอหนุ่ยอยู่ว่ารถ เจ้าของสายไฟนะ อืมเอา
สายไฟดอกสายลำโพงมัน
สายเสียงตามสาย
แมน
เสียงตามสาย เป็นยังคือดวนแถมมึงหานี่แซงว่ามันสีกระดาษทวดโลดเป็นยัง ว่าละตัว ว่าแล้วผู้ใดปวด เจ้าของผู้ขับนี่บ่ปวด โอ้ยแม่นบ่เนาะบ่แม่นฝ่ามาหากิกบ่เนาะเจ้ามาหาตัวหลาย โอ้ยใจฮ้อนแห้งกิกเพิ่นมาพี่น้องครับเอา เดินสายนำกันจนฮอดมือกรุงเทพพุ่นเด้อสิบห้ามือพุ่นเด้อลูกเด้อ อยู่นำกันจนฮอดสิบห้ามือ เออเอา <laughs> มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับขวัญใจโชเฟอร์ครับ บาดนี้ลูกๆเขาปั๊ม แล้วเข้าห้องน้ำแล้วมันก็เซเว่นเซเว่นแล้วพี่น้องเอ้ยเอา เดินทางไกลกับตุนเสบียงครับ ตุนเสบียงกินกลางทางครับข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่น้ำกันแหละพี่น้องครับจอดยาวๆโอ้นอนยาวๆครับกินข้าวแล้วครับ ตื่นขึ้นมาพุละบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่พุละฮอด พี่น้องครับขึ้นฟ้าเด้ ปาโกคำนวณเส้นทางแล้วน่าจะบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงครับ ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้เด้อครับเด้อช่องยายไม้ Official มื้อนี้เดี๋ยวปาโกกับยายไม้สิ ทดสอบไลฟ์สด การเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกจัก จักรอบจักเทื่อหนึงอีกเนาะพี่น้องว่าว่าพี่น้องสิให้ความตอบรับหรือพี่น้องสิให้ความสนใจบ่เนาะ ครับ จะไลฟ์สดครับการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจังไดกัน ชอบกันมากกะ ก็ติดตามตามเบิ่งครับ ผมสิเปิดไลฟ์สดอีกช่วงหนึ่งก็สิประมาณ ตอนนี้ สามโมงกว่าสี่โมงครับ จักช่วงพุ่นละ อีกจักชั่วโมงหนึ่งประมาณสัก จักช่วงเที่ยงเที่ยงพี่น้องครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงหรือว่าช่วงมันเด้งขึ้นมาครับกดติดตามไปเลยครับ มันยังกันยังคำนวณบ่ได้ออกว่าเดี๋ยวถึงเที่ยง ช่วงเที่ยงเที่ยงลงเขาก็สิบ่มีสัญญาณดีเพราะว่าตอนนี้เราจะใช้เส้นทางครับ ประโคนชัยเนาะพี่น้องเนาะ ปักโคลนชัยครับ ปักโคนชัยครับละหานทราย ครับละหานทรายโนนดินแดงครับ โนนดินแดงครับ แล้วก็ลงเขาเนาะ ลงเขาครับตาพระยาครับอรัญญประเทศเสร็จแล้วเส้น อรัญญประเทศก่อนสิถึงอรัญญประเทศก็คือ ครับ หนองสูงหรือโคกสูงโคกสูงครับผมนั่นแหละครับผม เอาใกล้ๆสิฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคอยชมการไลฟ์สดครับ ของช่อง โอ้
ขนมปังแล้วก็กาแฟเย็น
ปาด
อันนี้พ่อใหญ่โกกิน
อื
อันนี้ก็พ่อใหญ่โกกิน
มแม่นบ่
ยายไม่บ่ได้กินเลยพี่น้อง
ฮะ
พ่อใหญ่โกแย่งกินเบิดยายไม่บ่ได้กิน
บ้าเว้าเว้าคือหลาย
<laughs>
อย่าให้เห็นเจ้ากินเด้อ เออขอสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ วันนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับจะมีการไลฟ์สดการเดินทางด้วยพี่น้องกดติดตามไปเลยครับพี่น้องครับ โดยยายไม้สุริโยบานทาครับ ไลฟ์สดการเดินทางครับ เอาพักแรมกันอยู่ที่อำเภออำเภอหยังก่อนคุณยาย
โคกสูงค่ะ
โคกสูงหรือน้องสูงโคกสูงบ่
โคกสูง
โคกสูง ครับ
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วครับเอาลูกๆเขาเซเว่นกันอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามครับช่องยายใหม่ Official ครับ กลับมาแล้วครับนำเสนอการเดินทางครับพี่น้องครับ ช่องยายใหม่เหมือนผมที่เคยเว้าไว้แหละครับผมว่า จะเน้นการเดินทางครับชีวิตการใช้ชีวิตของยายใหม่ของพ่อใหญ่โกของลูกๆเนาะการเดินทางนี่แหละครับผมเอาส่วน หมอลำส่วนศิลปินติดตามได้ที่ช่องปาโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับยายใหม่ Official โดยแอดมินปาโก้สุริโยบานทาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ